สูตรมันเป็นยังไงแล้วทำยังไงค่ะ พี่พึ่งคะเวลาเราจะทาสีบ้านดินนะคะมันต้องใช้อะไรบ้างคะ
สีดินทรายละเอียดแล้วก็แป้งมัน
แค่นี้เหรอคะ
ค่ะ
และสีดินเนี่ยค่ะเป็นเรื่องที่สงสงสัยมากเลยว่าเราจะไปหาจากไหนคะ
อืมจริงๆแล้วสีดินนี้ก็ดินทั้งหลายนี่เป็นสีให้กับเราทั้งนั้นเพียงแต่เราอยากได้สีอะไร
อ๋อ
อืม แล้วก็เออแต่ในตรงนี้เนี่ยอย่างเช่นถังนี้เนาะถังนี้เนี่ยมันเป็นดินมันเป็นสีดินที่มีหินเยอะแยะเลย
เหมือนดินลูกรังนะคะ
แต่ว่า ใช่ใช้ดินลูกรังเนื้อดินไม่ค่อยมี พอเราแช่มา
ก็จะให้สีแดงเหมือนสีบ้านดินที่เห็นส่วนใหญ่จะออกแดงๆส้มๆนะคะ
แต่ว่า แต่สำหรับเราตรงนี้ที่บ้านของเราตรงนี้มีเนาะเราเอามามันมันไม่ค่อยได้เนื้อสีดินแต่ว่าน้ำของเขาที่ออกมานี้ก็คือสีนั้นมันไม่ค่อยมีเนื้อดิน
แล้วทำไงอะคะ
เหมือนเหมือนอย่างนี้สีเหลืองเนาะ
โห
เออ
นี่สีเหลืองอันนี้ที่เพิ่งเอามาให้
ค่ะ เห็นรถดินวิ่งผ่านแล้วเฮ้ยจอดดูหน่อยแล้วก็ได้สีนี้มาโอ้เอาอย่างนี้ละค่ะ
แล้วก็ซื้อดินนั้นมาเลยเหรอคะ
ค่ะ ซึ่งสีเนี้ยเป็นสีที่คุณภาพมันจะดีนี่คือเนื้อสีมันมีมากกว่าเพราะว่ามันจะมีเนื้อดินเราเห็นไหมคะเป็นผงใช่
อ๋อ ทำไงให้มันเป็นผงอะฮะ
ก็เอามาทุบอย่างอย่างนี้แหละค่ะเราก็มาทุบ
อันนี้ไปเก็บมาจากหน้าบ้านนี้เป็นดินก้นบ่อค่ะมันก็เหลืองๆดีนะคะ
ที่นี่เลย ใช่ ใช่ค่ะ อืมคุณอุ้มก็ได้มาแล้วดินมันแห้งอย่างนี้เราก็เอามาทุบอย่างอย่างนี้นะคะเราก็นั่งทุบกันแล้วเราก็จะได้ตามอย่างนี้ออกมาอืม
อ่าเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่บอกว่าเอ้ยไม่รู้ไปหาสีดินจากไหนอะไรเงี้ยคือลองดูในที่ตัวเองถ้าเกิดมันมี
สีเรา ใช่ ใช่ค่ะ
ดินที่มีสี
อืม
หรือถ้าไม่มีจริงเอาเป็นสีดินธรรมชาติเทาๆอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ
ได้ค่ะก็ก็เป็นทุกสีก็เป็นธรรมชาติหมดเพียงแต่ว่าสำหรับชุดของเรามันจะเป็นแบบนี้คือสีเทาอมเหลือง
แล้วไปเจอหินเป็นก้อนๆเนี้ยสีขาวๆใช้ได้ป่ะฮะ
อืมมันดินหรือเปล่าเนาะ
อ๋อมันต้องเป็นดินไม่ใช่หินเหรอฮะ
ใช่ค่ะเรากำลังทำสีดินเรากำลังใช้ดินแต่นี่มันเป็นก้อนหินเราเอามาทุบละเอียดอย่างเงี้ยเราเอามาใช้ผสมได้นะก็ให้สีแต่ว่าเราเนื้อของเขานะเออเห็นไหม เราอยากรู้คือ เนี่ยสีของธรรมชาติตัวนี้เป็นหินใช้ได้ไม่ได้นะ เราเราเราก็เอามาทุบละเอียดแล้วก็แช่น้ำ อืมเวลาเราจะใช้นะ
ว่ามันละลายไหม
ใช่ค่ะแต่เวลามันออกมานะคะถ้ามันเป็นสีดินเนี่ยมันจะนวลมันจะสวยอีกแบบหนึ่ง
ลองละลายดูได้ไหมคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะเอาน้ำสีนะคะ
อันนี้น้ำที่น้ำบ่อ
เราจะเห็นเลยว่ามันเป็นเนื้อครีม ค่ะถ้าอย่างนี้น้องอุ้มลองจับดูมันเป็นยังไง
มันเป็นน้ำค่ะ
ใช่ไหมคะแต่ให้สีไหมคะ
ให้เหมือนกันค่ะ
ให้ ถ้าสมมุติว่าเราเอาเนื้อสีสีดินนี้ของเราอันนี้มาผสมใส่อันเนี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
มันก็เป็นเทาแดงไหมคะ
ลองดู
แต่แห้งเราก็เดี๋ยวลองดูอีกที อาจจะไม่ได้สม่ำเสมอเหมือนกันทั้งหลังแต่ว่ามันก็จะสวยแบบเป็นธรรมชาตินะคะแล้วตามเวลาผ่านไปสีมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยใช่ไหมคะ
ในในในตรงนี้เราไม่ใช่ว่าเมื่อเราได้ดินสีมาแล้วเราก็มาทุบๆแล้วก็ทาอย่างนี้นะนี่คือเราทดสอบสี ว่ามันเป็นอย่างไรให้สีเราเป็นยังไงเราจะเห็นไหมฮะสีที่มันมีคุณภาพโดยธรรมชาติน่ะเป็นเนื้อดินเหนียวละเอียดเป็นครีมอย่างเงี้ยพอเราทาไปมันจะสกาวอย่างนี้เห็นไหมคะจากสีที่มันมีหินทรายปนอยู่เนี่ยสีมันก็จะเป็นสีด้านๆ
กาว นี่ค่ะตัวอย่างค่ะอันนี้ดินบ้านเราเองค่ะ
ลองดู อืม ก็ดีนะคะเป็นสีคุณภาพที่ใกล้เคียงกันอยู่เพียงแต่สีเขา ก็เป็นอย่างนั้นทาเลยค่ะ
นี
เป็น่ยังไงข้างบนขึ้นไปเย่เห็นไหมสีสีสังเกตดูสีข้างบนนั้นนะน้องอุ้มสังเกตดูค่ะมันจะไม่มันเท่ากับสีข้างล่างนะ
ใช่ใช่ค่ะ
มันจะออกเป็นทรายแล้วก็สีมันด้านพอมันแห้งมานะมันก็จะเป็นสี มนๆแบบเหมือนเหมือนสีทรายน่ะ
แต่มันก็คล้ายๆกับดินเผาดีนะคะ
เออสนใจไหม
ก็น่าสนใจว่าสีนี้สวย
ก็
เราก็
ค่ะ
นี่นะคะ ทำเป็นแบบว่า นี่งานศิลปะมีสีต่างๆอันนี้สีขาว
สำหรับอันนี้ก็เหมือนกัน ใช่มันเป็นผงหินอ่อน
ว้ายสนุกจังเลย
เราก็เอามาเล่นก่อน ว่า
คุณเพิ่งคะแต่พอเป็นสีแค่นี้มันดูแบบมันไม่ค่อยแข็งแรงนะคะเราต้องผสมอย่างอื่นใช่ไหมคะ
ในการใช้สีเนี่ยเราก็จะมีดินสีเนี่ยสมมติเนาะหนึ่งหนึ่งถังอย่างเงี้ย
ค่ะ
ต่อแป้งมันเราหนึ่งถุงแล้วก็ทรายสองเนี่ยทรายละเอียดเราซึ่งร่อนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปร่อนกันนะคะ
แล้วน้ำล่ะคะ
น้ำก็นี่แหละค่ะประมาณหนึ่งถัง ครึ่งแล้วก็
มีรายละเอียด
จะมี น้ำมันนะคะน้ำมันพืชธรรมดานี่แหละมาเพิ่มความเงางามให้กับเขา
อืม
เราจะได้สีอันเงางาม
อะไรที่จะเป็นตัวกันกันน้ำคะ
น้ำมันแล้วก็แป้งเปียกนั้นค่ะก็จะช่วยให้เขามีความเงางามและเนื้อสีละเอียดขึ้นมันก็จะสามารถที่จะช่วยนอกจาก
อ๋อ
ป้องกันน้ำได้บ้างระดับหนึ่งแล้วนะฝุ่นที่เกิดจากดินธรรมชาติเขาต้องเป็นพอเรามาทำในขั้นตอนที่ใส่
ค่ะ อ๋อ
ทรายลงไปใส่แป้งเปียกลงไปฝุ่นที่มันจะหลุดออกมาจากผนังก็หยุดเลยมันจะหมดเลย
ค่ะ เพราะว่าคำถามที่ได้รับมากที่สุดเวลาที่บอกว่าทำบ้านดินเนี่ยเขาก็จะถามว่าแล้วมันโดนน้ำไม่เป็นไรเหรอฝนสาดไม่เป็นไรเหรอกันน้ำได้ไหมแล้วก็ดินมันเป็นฝุ่นร่วงลงมาเนาะเวลาอยู่อ่ะมันจะแบบฮัดชิ่วหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สีที่เราฉาบสุดท้ายเนี่ยมันจะเคลือบไว้หมดแล้วก็สวยด้วยสวยเนียน
ค่ะ อืม อืมค่ะ ป้องกันเรื่องอ่ะใช่ ใช่ค่ะใช่ดูสิคะที่ผนังเรา
สนุกดีนะคะก็กระดำกระด่างดีนะคะ
เอาแบบนี้ไหม
สีขาวใช่ป่ะผงหินอ่อน
อันนี้มันแบบว่ามันจริงๆแล้วยังไม่ได้ใช้ในวงการของการทำงานทั่วไปเพียงแต่ว่า บางผงหินอ่อนเนี่ยเขาก็เขียนว่าโดโลไมต์เพราะว่าเวลาเราอยากจะผสมสีออกมาให้มากมายนะในความเป็นตรงนี้มันต้องมีตัวสีขาวบังเอิญพวกเราทำเกษตรธรรมชาติด้วยเนาะเราก็เลยเอาผงผงหินอ่อนหรือโดโลไมต์ที่เขาเรียกเนี่ยมันก็จะได้สีมา
เป็นสีแบบ
อืมสีชมพูก็ยังมีเลย
ชาเย็นน่ะเหมือนสีชาเย็นนะคะเฮ้ยนี่มันเหมือนวิชาศิลปะค่ะเราผสมสีค่ะและระหว่างที่เราพูดเรื่องสีทดลองกันอยู่นี่ค่ะข้างหลังนี้เริ่มต้มแล้วค่ะต้มต้มน้ำเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเรากำลังทำแป้งมันที่เราได้มาเนาะเราก็จะไปต้มเพื่อเป็นแป้งเปียกเพื่อเอามาใช้ในการผสม ดินเราจะผสมกับทรายก่อนแล้วก็พอคนเข้ากันเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาแป้งเปียกมาใส่และน้ำมันแล้วกวนเข้ากันทีนี้เราก็ทาผนังได้
ต้มแป้ง
คุณเพิ่งทำอะไรนะครับ นี่กำลังทำอะไรอยู่
กรองกรองสี
เรากำลังทำสีดินนะคะแล้วก็เราก็เอาดินที่เราทุบเมื่อครู่นี้ได้แล้วใช่ไหมคะเอามากรองเพื่อเอาเศษของกรวดเศษของขยะอะไรอย่างนี้ที่อยู่ในดินออกไปนะคะซึ่งอดีต ค่ะ เออน้องอุ้มบีบเลยค่ะ
อ่าบีบอย่างนั้นเลยฮะ
ใช่เลยค่ะ
ขยำไปขยำมา
เห็นไหมคะเราจะได้ครีมสีออกมา
โหเนียน
เราจะเพิ่มเนื้อดินก็ยังได้นะในอัตราส่วนที่อาจจะพูดว่าอัตราส่วนเสมอสองสองก็ได้นะเราดูที่เนื้อดินน่ะ
อยู่ที่ว่าเนื้อดินที่เราได้มันมีดินเหนียวมากน้อย
อืม
อันนี้
ถ้ามัน
ถ้าเป็นดินทรายดินนั้น
ถ้ามันมีน้อยเราก็ใส่แค่หนึ่งต่อสองถ้ามันมีมากเราก็อาจจะเป็นสองสองหรือเราอาจจะประยุกต์โดยการที่ในสูตรของเราก็ได้เสมอกันก็ได้หรือไม่เท่ากันก็ได้อยู่ที่เราทดลองอ่ะ
อุ้ยโทษค่ะแล้วดูนี้แล้วมันต้องผสมดินเพิ่มไหมคะ
อ่า ไม่ต้องนะฮะ
ในดินชุดแรกเนี่ยมันควรที่จะออกเป็นหยาบๆอย่างนี้ก่อนนะคะเพราะว่าจะได้เกาะผนัง อย่างน้อยการทำสีผนังนี้เราต้องทำอย่างน้อยสองครั้ง
นี่ค่ะรองพื้น
ค่ะ เราก็เอามาคนๆอย่างนี้คอยแป้งเปียกของเรานะคะอันนี้เราผสมนิดหน่อยนะคะ
ให้สีมันสว่างขึ้นค่ะ
ให้มันสว่าง อันนี้เป็น ผงหินอ่อน อันนี้ไม่ใช่ปูนขาวนะคะ เอาละค่ะ เอาละค่ะ
ลองความเนียน
แป้งของป้านกพร้อมหรือยังคะ ทีนี้เราก็จะเพิ่มน้ำมันลงไปเพื่อความเข้มข้นของเนื้อสีเรา
นมนม
เพื่อคุณภาพของสีนะคะ
อ่ะว่าจะเป็นงานศิลปะเลย
นมมันช่วยอะไรอ่ะครับพี่
ค่ะช่วยในเรื่องของทำให้เสียงสีของเรา ละเอียดแล้วก็เนียนขึ้นนะคะในการเกาะผนังเนี่ย สังเกตดูตรงนี้ว่าเออมันเป็นยังไง ดินมันก็จะละเอียดขึ้นแล้วก็เนียนแล้วก็มีความเหนียวเพิ่มขึ้นจากดินที่ธรรมดาดินดินที่ไม่ได้ใส่แป้งเปียกลงไปพอเราเริ่มใส่มันจะเป็นครีมประมาณกินได้แล้วเนี่ยอร่อยด้วยนะเนี่ย
มันเต้าส่วน
มันเริ่มจับตัวกันแล้ว
ใช่ดูดูดูลวดลายมันสิ
เมื่อเมื่อก่อนเขาใช้ไขไขสัตว์แทนแทนน้ำมันพืช
มาเลยพวกเราคะพร้อมลุยได้เลยนะคะ
อันนี้เรากำลังทำหินชั้นแรกนะคะ เชิญเลยนะคะ